สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพัฒน์ พุ่มกลิ่น เลขที่ สี่สิบเอ็ด ศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี ภาคฤดูร้อน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ คณะสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพชรบุรี รายวิชาความรู้เบื้องต้นทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เสนอ อาจารย์กิตติพงศ์ โคตรจันทึก จุดมุ่งหมายของรายวิชา เพื่อให้นิสิตมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานของความรู้เบื้องต้นทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ธรรมชาติและโครงสร้างของระบบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปัจจัยด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และการทหาร วัฒนธรรม อุดมการณ์ที่มีผลแนวพฤติกรรมของรัฐ เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ พัฒนาการความร่วมมือระหว่างประเทศในรูปแบบต่างๆ เช่น ระเบียบปฏิบัติ กฎหมาย กฎหมายและสถาบันระหว่างประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศตามแนวพระพุทธศาสนา วันนี้จะมาอภิปรายในหัวข้อ แนว แนวคิดอุดมคตินิยม แนวคิดแบบอุดมคตินิยมเป็นแนวคิดในการพิจารณาการเมืองระหว่างประเทศโดยยึดหลักกฎหมายศีลธรรม อะไรควรกระทำหรือไม่ควรกระทำ ไม่ได้พิจารณาถึงปรากฏการณ์เกิดขึ้นจริงอย่างไร จึงเสนอว่าตัวแสดงทางการเมืองระหว่างประเทศควรทำอย่างไรและมีพฤติกรรมอย่างไร อุดมการณ์ทางการเมือง ทำไมที่ประเทศจีน ชายคนหนึ่งกล้าออกมายืนขวางขบวนรถถัง ทำไมที่ประเทศไทย ลุงนวมทอง ไพวัลย์ จึงขับรถแท็กซี่ชนรถถังก่อนที่จะแขวนคอตาย เพื่อลบคำสบประมาทของคณะรัฐประหารที่ดูถูกว่าไม่มีใครมีอุดมการณ์มากขนาดนี้ยอมตายได้ ลุงนวมทองจึงได้รับการเชิดชูให้เป็นบิดาแห่งการต้านรัฐประหาร นอกจากนั้น ทำไมขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะยอมสยบอำนาจทหาร แต่ทำไม กลุ่มนักศึกษาปัญญาชนหลากหลายกลุ่มจึงกล้าออกมาต่อสู้ท้าทายทหารอย่างน่านับถือ ในรัฐศาสตร์ เราสนใจศึกษาว่าพฤติกรรมหรือปฏิบัติการทางการเมืองของบุคคลและประชาชนเหล่านี้เกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุใด คำอธิบายหนึ่งที่จะช่วยให้ความกระจ่างถึงเบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านี้คือ อุดมการณ์ทางการเมือง อุดมการณ์ทางการเมืองคืออะไร ทำไมทำให้คนเราตัดสินใจกระทำทางการเมืองได้มากมายถึงขนาดยอมเสียสละชีวิตได้ อุดมการณ์ทางการเมืองมาจากไหน ทำไมคนเราจึงมีอุดมการณ์ และสุดท้าย อุดมการณ์มีกี่ประเภท อุดมการณ์ก็คือระบบความคิดเกี่ยวกับรูปแบบโครงสร้างของสังคม สังคมที่พึงปรารถนา และวิธีการปฏิบัติเพื่อให้ได้มาซึ่งสังคมอันพึงปรารถนานั้น อุดมการณ์ถูกปลูกฝังกล่อมเกลาให้ฝังลึกลงไปถึงจิตใจ จิตสำนึกของเราโดยผู้อื่น หรือเราอาจจะสร้างขึ้นมาเองจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาโดยตรงก็ได้ ความคิดเห็นหรือจิตใจดังกล่าวนี้เอง ถูกปลุกขึ้นมาขับดันให้เราตัดสินใจกระทำการบางอย่างเมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราอาทิเช่น ถ้าเราได้รับการปลูกฝังอุดมการณ์ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ไร้ยาก เมื่อเราทราบว่ามีผู้ไร้ยากอยู่ในประเทศจำนวนมาก เราก็อาจสละเวลาไปเป็นอาสาช่วยเหลือคนยากจน หรือถ้าเป็นที่มีอุดมการณ์แบบสนับสนุนแข่งขันในสังคม เขาก็อาจจะเพิกเฉยต่อผู้ไร้ยาก เพราะมองว่าความไร้ยากที่เกิดขึ้นนั้นอาจเกิดจากความขี้เกียจของคนคนนั้นนั่นเอง อุดมการณ์ จะให้กรอบวิธีคิดเพื่อใช้ในการตัดสินใจประเมินสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอว่าเป็นอย่างไรและอุดมการณ์ก็จะชี้นำ การกระทำของเรา ที่จะใช้ ตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าว นั้นด้วยอย่างไรก็ดีอุดมการณ์ทางการเมือง มิได้เพียงกำหนดพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลเท่านั้นต่อเมื่ออุดมการณ์ทางการเมือง หนึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเพียงพออุดมการณ์นั้นก็อาจจะถูกเลือกเป็นกรอบแนวทางที่รัฐบาลใช้ในการจัดรูปแบบ การบริหารอำนาจนโยบายให้ประชาชนกลุ่มต่างๆในสังคมอีกด้วย อุดมการณ์ทางการเมืองนั้นมีหลายประเภทเพื่อให้เข้าใจง่ายๆวิดีโอนี้ จะ นำเสนอประกอบ ประเภทอุดมการณ์ ทางการเมือง มีสี่สำนักด้วยกัน อุดมการณ์ทั้งสี่สำนัก มี มุมมองต่อ การใช้อำนาจทางการเมืองและนโยบายของรัฐบาลแตกต่างกันออกไป ได้แก่อุดมการณ์เสรีนิยมอุดมการณ์สังคมนิยม อุดมการณ์อนุรักษ์นิยมและลัทธิ ฟาสซิสต์ เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ